แล้วพระเจ้าเดินด้วย
โอ้ยจาน
ตอนเจ๊จานไว้เลย
จานลุงคำพูดพูดลุงคำเจ๊นี่ไอ้บน
ฮะจานปวด จานนี่อะไร
ไอ้เจี๊ยบปลาคนนึง คนนึง ปล่อยคนนึง
เจ๊เจ๊เลยไอ้เจ๊
เจ๊เลย
โอ้การทำปีนี่เจ๊ละ
โอ้ยโอ้ยทำพิธีเลย
การน่าก็คือเดียว
ยายมันที่ว่านาบุญ
เดี๋ยวนี่ว่าไง เอ้ยพร้อมไหมพ่อพร้อม
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับนะอ้าว
โอ้โหนาโตมีเจ้าที่เจ้าของคนนี้คนนี้ไงในในว่าไงซ้ำในในตาไว้ตัว มันก็แดดก็ล่างแค่คนหุ่นข้าวจูแม่ นาเอาระบือรือซาสิบบานซาหาบานลือสิบกูเต่าเกากูหลวง ใส่บนหน้าในเตี้ยเอ้ยมามาแก้ทุกใส่ยากุมประกำบนหน้า จูแม่จูเสียกูนะกูจะ โอ้ยดีมุกดีมากเลยนี่ข้าวใหญ่เห็นเม็ดใหญ่พอ โอ้แต่ความออกความซ้ำโอ้โหโคตีคนเจ้าความที่จีทุกเสียความความอ่อนเปื้อเย็บเสียแสงอ่อนเปื้อปละปละหอยใส่เกมหอยมุนจูเงินไรทองไรหุ้มได้เนี่ยส่ง บ้านบ้านสมัยกลางไปโทรศัพท์ นาทีมานามุนจูลูซา อ๋อเออเจ้าข้าเอ้ยเนี่ยคนนั้นกัน เออมันกลางเดียว
จานนะแกไปจับ
มากี่โอ้ย เป้เตอร์จิ้มลงเป้ต่อเย่ละ ก็ยังกินงดมาไปกัน
จะ
ตา
ต่อเลย เออสามตัวเลยนะ
โอ้ย
ตัวละ ตัวละเส้นเลย
โอ้นี่
เออ
ฮะ
ผ้าผ้าใหญ่กับมันจะได้ยาว
ว่าใหญ่
เล็กมันจะสั้น
จับได้ครับ แต่ยัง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 ไม่ปลุกเสก จับได้อยู่ยังไม่ปลุกเสก ถ้าปลุกเสกเลยจับไม่ได้ครับ จับไม่ได้ ใครจับได้
ดูกันนี้กันกัน
ยังไม่ปลุกเสก
ซ้ำกันเจอ
น้องผู้หญิงอย่าเดินอย่าข้ามน้องผู้หญิงอย่าเดินข้ามค่ะ
เด็กๆบอกเด็กด้วย
บอกเด็กด้วยอย่าข้าม
บอกเด็ก บอกครูนะให้บอกเด็กบอกครู
คุณครูช่วยช่วยบอกเด็กนักเสืออย่าให้ข้ามเชือกปะกำนะครับก็กำลังทำพิธีอยู่นะครับอย่าอย่าอย่าข้ามอย่าข้ามนะครับ
ไปก็ได้เลย ไปก็ได้มาเลย
เชือกไฟน้อย
เห็นว่าลาก็เห็นแต่มันเกี่ยว
อย่าข้ามนะครับเด็กๆครับ เอายกออก
ค่ะ น้องๆอาจจะเมื่อสักครู่นะคะที่น้องๆได้มาดูก็เป็นพิธีที่คุณตาก็จะทำ เชือกปะกำนะคะเด็กๆก็ห้ามข้ามเชือกนะคะพอทำพิธีกรรมห้ามข้ามเชือกแล้วก็ผู้หญิงห้ามแตะนะคะตรงคอเพราะตอนนี้ได้ จะเริ่มพิธี ที่จะบรรจุปะกำลงแล้วนะคะ
ไอ้นี่คืออะไรครับ
การทำนายกระดูกคางไก่นะ ว่ามันจะดี
เสี่ยงทายใช่ไหม
ครับว่าจะดีหรือไม่ดีเสี่ยงทาย
เป็นของของประเพณีทาง ชาวกวยเขา
ครับ ว่ามันจะออกมาดีหรือไม่ดีไปจับช้างได้หรือไม่ได้ทำเชือกครั้งนี้
สังเกตจากอะไรบ้าง
ลักษณะนะครับลักษณะอย่าบิดงออย่าอย่าอย่าโค้งเข้าหา
ให้คุณตา อินจริ เล่าให้ฟังดีกว่าขั้นตอนทำเชือกปะกำทางชัยภูมิเป็นยังไงบ้างเหมือนอย่างที่เห็นที่ตรงนี้ไหมคะ
เออคนที่ทำไมเออคนว่า
ชมเลื่อนชมชมทุกทุกครั้ง
เด่นนอนลงเรือ
เดี๋ยวมันขาด ก็ได้มาด้วยกันเลย
โนราคือที่ไม่เงินคือรองงานอยู่ ไม่ได้ยิงจะรอบืน
มนมน
อย่าอย่า
ให้พวกควานที่เราคุยเมื่อคืนไปหมุนทางงานนู้น
อย่าแน่
ไม่ครบคนที่ไหน
เรื่องเตียนจุพระอย่าอย่าปล่อยไปเลย
ครับครับ
สวยสวย ตัดครับตัดครับเรา
คือมันไปมันเองครับ
ครับครับ
กามันได้ขนาดนี้ไปเลย
ครับ
ทวงเหรอ
ครับ
เออนุ่น กอบเอาเลย
เออเอา ยิงไง
เอาไข่ใส่ยัง เอาไข่ใส่
เลื่อนนะมันเลื่อน
อ๋อให้ลื่น เราก็บอกให้มันเหนียว
ทำไมเบาใช้ไม่อธิบายฟังเป็นยังต้องใส่ไข่ไก่เข้าไป
ไข่ไก่ให้มันไข่ไก่เป็นยังคือต้องใส่ไปนะ
ให้มันลื่น
มันสิมัน
เขาช่วยแข็งแรง นี่นี่นี่ได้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 มืออาชีพเนี่ยเนี่ยคนนี้แหละ
ไหนใครอีกพี่มา
จะได้ติดภาพด้วย
มามามาพวกเราหน่อย อ้าวมาแล้วเนี่ย ผู้สืบทอดก็ไม่ค่อยเรียกโบ
ขออนุญาตให้ น้องๆผ่านรุ่นใหม่เป็นคนช่วยนะคะเพราะว่า นี่คือคนสำคัญที่จะต้องสืบความรู้นี้ต่อจากพวกตานะคะตา
ปราบปราบเด้อนะ เจ้าคุณแดงบ้าง ออสสนใจไหม
ต้องค่อยๆถ้าปิด ตรงนี้ต้อง
คนแข็งแรงใช่ไหมคะ
ลุกขึ้นก่อน
มันจะมองไม่เห็นหลงช่วยดูตรงนี้ให้หน่อยวะ
ไปก่อนเนี่ย
ถ่ายไปถ่ายฝั่งโน้นใช่ไหมไม่งั้น เราไม่ได้ภาพนะ
ห้าใช่ไหมคะ
มันบ่หลง
ไปก่อน
ไข่สามลูก
ไปก่อน
คือตรงนี้ต้องปล่อยฟรีเลยแต่ห้ามคนมายืนเลยไม่งั้นคุณจะไม่ได้ภาพเลยนะ
เออให้มันค่อยไป มันนักทีนี้มันไปยากนะ
มันตึง
ทีนี้มันตึงเกินไป
เนี่ยหลง บอกให้เขาไปถ่ายฝั่งนู้นไม่งั้นเราจะไม่ได้ภาพเลยนะ ถ้ายืนขวางอย่างเงี้ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตาบอกว่าทางโบราณนี่เขาจะใส่ทองเข้าไปในเกลียว เกลียวทองไปด้วยใช่ไหมคะตอนตอนต้นโกลนเรียกโกลน โกลนเพราะว่าถือว่าทองตรงนั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถือสืบทอดกันมานะคะเวลาที่ทำ อันนี้ของทางประคำนะคะที่เวลาทำเชือกปะกำ วันนี้เชือกประกำเส้นนี้ น่าจะเสร็จเร็วมากค่ะ เพราะว่าลูกหลานร่วมแรงร่วมใจกันมาช่วยด้วย ปกติคุณตา ถ้าคุณตาเกลียวเองก็จะใช้เวลานาน
เบาๆไปเรื่อยๆ
ครับ ชาไปตามตามไปตรงกลางดีกว่า ตามเชือกไปตรงกลาง
พี่สูบได้
ค่ะไม่เป็นไร
ตามไปที่กลาง